ควันหลง ลิซ่า มีหนุ่มๆตามติดค่ะ ณ โคเชลล่า สองพันยี่สิบสาม ส่วนพี่กาดค่ะ ก็จ้องมองไม่ห่าง พี่ดุนะ น้องไหวหรอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาควันหลงนะคะ กับสมาชิก BLACKPINK ได้เจอคนดังคนไหนบ้างค่ะ ณ โคเชลล่า สองพันยี่สิบสาม ทั้งแรปเปอร์ก็มาลงค่ะ ก็มีรูปคู่และรูปเซตกลุ่มนะคะ ก็จะได้เห็นว่าน้องๆได้เจอกับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังนะคะ อย่างเจเดนสมิธ ก็เป็นแรปเปอร์นักร้องชื่อดังชาวอเมริกัน ก็มาลงรูปกับน้องๆ BLACKPINK นะคะ ในขณะที่สมาชิกก็ได้มารับชมเที่ยวณเทศกาลโคเชลล่าในครั้งนี้ค่ะ ก็มีเจเดนสมิธค่ะ และวิลโลสมิธ เธอก็เป็นนักร้องนักแสดงชาวอเมริกันค่ะ เป็นน้องสาวของเจเดนสมิธอีกด้วยนั่นเองล่ะค่ะ ก็ได้เจอกับสมาชิกเป็นเพื่อนกันสนิทสนมกัน ทั้งหนุ่มเจเดนสมิธและสมาชิก BLACKPINK ก็ได้เคยเจอกันแล้วนะคะ ณโคเชลล่า สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ มาปีนี้ก็ต้องพบเจอกันสักนิดนึงค่ะ และรูปเซตนี้นะคะ มาอัปเดตโดยสลิมจิมมี่ค่ะ นักร้องชื่อดังชาวอเมริกัน ได้มาลงรูปน้องลิซ่าและน้องโรเซ่นะคะ โดยเอารูปน้องลิซ่าไว้ด้านหน้าโพสต์ค่ะ ลุคที่ทุกคนเห็นกันที่โคเชลล่านะคะ Black Britain X Blackpink ค่ะ กับความที่หนุ่มคนนี้ก็น่าจะพูดคุยอะไรกับน้องลิซ่าสักอย่างค่ะ ส่วนน้องลิซ่าเองก็ตั้งใจฟังนะคะ และได้รูปนี้ออกมาได้ค่ะ รูปน้องลิซ่ากับสลิมจิมมี่นะคะ โรเซ่กำลังที่จะเดินเข้างานค่ะ ก็มีพี่ๆการ์ดนะคะ มาดูแลกันหลายคนเลยละค่ะ ด้วยศิลปินคนดังมาเจอกันหลายคนนะคะ ก็ต้องมีพี่การ์ดหุ่นดีๆล่ำบึกนะคะ มาดูแลกันสักนิดนึงค่ะ และรูปที่แฟนๆถ่ายมาได้นี้นะคะ มีน้องลิซ่า มีเจนนี่ค่ะ ก็มาดูศิลปินอยู่หน้าเวทีค่ะ กับความที่พี่กาดมาดูแลนะคะ ก็มาครบเซตเลยค่ะ ชุดเกราะทางทีมงานคือจ้องมองสาวๆหนักมากเลยละค่ะ แฟนๆต่างก็แซวน้องๆนะคะ ว่ามีพี่กาดที่หล่อเหลามองไม่หยุด ร่างใหญ่หุ่นเฟิร์มดีมากๆเลยละค่ะ ทั้งนี้ก็ยังมีสมาชิกได้เจอกับแรปเปอร์หนุ่มไทก้า บิลลี่ไอลิช และสมาชิกก็ยังได้เยี่ยมชมนะคะ อย่างนักร้องโดมินิกไฟท์และโรซาเนียนะคะ และสุดท้ายน้องลิซ่าก็ได้ถ่ายรูปกับลูคาซาบัตนะคะ ก็เป็นนักแสดงชื่อดังได้ลงรูปเซตนี้กับน้องลิซ่าบน ไอ จี อีกด้วยล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้กับความศิลปินคนดังเจอกันหลายคนเลยนะคะ ในครั้งนี้ เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ